ปลาวันนี้ที่ได้มา นานๆได้ตัวแต่ก็คุณภาพครับดูตัวนี้นี่ไข่เต็มท้องเลย ใส่ไปเลยน้ำเดือดแล้ว ผม ต้มยำน้ำใส นี่ขนุน ปลาขนุนครับ ตัวเบลอเลย กินนิ่มๆเลยครับนี่ แล้วโดนแล้วนี่ปลากระทะอีกหนึ่งตัวใช้สวยเลยครับตัวนี้ โดน ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลากระทะครับ หมายเดิมครับเดี๋ยวไปดูครับน้ำกำลังขึ้นครับไม่รู้จะมีตัวป่ะนะ ปลากระทะกับปลาแขยงกง เมื่อแล้วมาปลาแขยงกงตัวเล็กก็เยอะนะ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ แขยงกง แขยงกง แขยงกงตัวใหญ่ นี่โดนหนึ่งตัวครับปลากระทะ นี่มาอีกหนึ่งตัว เกี่ยวท้องนะครับ แขยงกงตัวเล็ก แขยงกง แขยงกง นี่แขยงกงครับ ใจสวยๆเลย นี่แขยงกงหนึ่งตัว กินมาเบาครับ นี่อีกหนึ่งตัวแขยงกง นี่แขยงกงอีกหนึ่งตัวครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ เป็นต่อเนื่อง โดนแล้วครับโดนแล้วนี่ปลากระทะอีกหนึ่งตัวใช้สวยเลยครับตัวนี้ ปลาเล็กกินครับ นี่ข้างลายครับปล่อยครับตัวเล็ก โดนนี่โอ้โห บัลเลอร์เลย ปลากระทะครับ แขยงกง เดินไปเจอเลยครับ นี่แขยงกงสวยๆตัวนี้ นี่แขยงกงครับ นี่แขยงกง นี่แขยงกงตัวเล็กครับ นี่แขยงกง แขยงกงลงไปกินเลยครับ แขยงกงครับตัวเล็ก โดนนี่ปลากระทะครับ หนึ่งตัว แขยงกง นี่แขยงกงสวยๆลูกมันครับแขยงกง ตัวเล็กเลยปล่อยครับ แขยงกง แขยงกงหนึ่งตัว นี่ แขยงกงครับ ตัวสวยๆ นี่แขยงกงอีกหนึ่งตัว น่าจะไข่ครับท้องป่องหมดเลย แขยงกงครับตัวเล็ก นี่ ตัวเล็กปล่อยครับ แขยงกง อ้วนๆเลยครับ ปลาขนุนครับตัวเบลอเลย กินนิ่มๆเลยครับนี่ ใบขนุนครับ หรือสลิดหิน ใสสวยเลย แขยงกง แขยงกงตัวนี้ไซส์สวยครับ ท้องอ้วนเลยไข่ด้วยครับ นี่แขยงกง ไซส์สวย แขยงกงอีกหนึ่งตัว แขยงกงอีกหนึ่งตัว วันนี้แขยงกงเข้าดีครับ ปลาข้างลายครับ ปล่อยครับตัวเล็ก แขยงกงครับ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ ตกปลากระทะกับปลากระแยงกง ได้กับข้าวอีกแล้ว หลายตัวนะนี่ใส่สวยๆแยงกงก็เยอะ ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะเอาปลาไปทำเมนูอะไรครับไปครับ มาดูครับเมนูนี้ ทำต้มยำ นี่ตั้งน้ำเลย ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ลงไปเลย ต้มยำน้ำใสนี่มะขามเปียกด้วยผมชอบใส่มะขามเปียกนะ นี่ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเอาปลาใส่ครับ ทำง่ายๆวันนี้ ครับมาเครื่องต้มเดือดแล้วนี่ ปลาวันนี้ที่ได้มา นานๆได้ตัวแต่ก็คุณภาพครับดูตัวนี้นี่ไข่เต็มท้องเลย ใส่ไปเลยน้ำเดือดแล้ว ผม ต้มยำน้ำใส นี่ขนุน เต็มหม้อ ทำกินง่ายๆครับ เดี๋ยวถ้าพีกดเอา ครับมาเดี๋ยวเราปรุงเครื่องกันเลยครับ นี่ปลาสุกเริ่มสุกแล้ว ใส่รสดี ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะแล้วแต่ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำเดือดปุ๊ดๆผงนัวนิดนึง มา เดี๋ยวชิมรสชาติก่อน น้ำเดือดเลย สดร้อนๆอร่อย ได้แล้วครับเดี๋ยวใส่พริกด้วยครับพริกสดตำนะครับ นี่ น้ำใสน้ำใส ใกล้เสร็จแล้ว เห็นไหม แล้วก็ใส่ ใบโหระพา นี่ใครลองไปต้มดูครับใส่ใบโหระพาอย่างหอมอ่ะไม่ต้องใส่ต้นหอมผักชีนะ สุดโบราณสุดโบราณ นะ เดี๋ยว นะ สลดแล้ว ปิดแก๊สเลยครับ ก็บีบน้ำมะนาวตบท้าย นี่แค่นี้พอเพราะว่าผมใส่มะขามเปียกไว้มั่งแล้ว เรียบร้อย ไปครับ FC เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ครับมาดูวันนี้ครับนี่เมนูเรียบร้อย ต้มยำปลากระทะมีใบขนุนด้วย ต้มยำน้ำใสครับแล้วนี่ กระแยงกงครับที่ตกได้ทอดกรอบนี่ กรอบๆเลย เห็นไหม แยงกงนี่มีเนื้อทอดนะ มากินข้าวกันครับ FC สดน้ำหมดเลย ชื่นใจเด็ดมาก ดู นี่เนื้อปลากระทะ ได้มาสดต้มกินเนี่ย ดูเนื้อมัน ขาวแล้วไหม ราดเข้าไป อร่อยเฉยครับ แซ่บ ร้อนเลย ปลาเนี่ยโลแพงนะ200-300นะ ตัวมันไม่ใหญ่ตัวประมาณนี้เนี่ย ทอดกรอบเลย อร่อยเฉย เข้ากันมาก ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อ วัตถุดิบหาเอา ต้ม เนื้อขาวๆ แซ่บเฉยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ